วันพุธมาละ ปัญหามันเยอะ ปัญหามันเยอะ เอาไม่อยู่ มีความเศร้า ปัญหาเยอะ รับมือไม่ไหว น้อยใจตัวเอง มีความเศร้า อารมณ์เศร้า อารมณ์ อารมณ์โดดเดี่ยว อารมณ์น่าสงสารตัวเอง เป็นอะไรที่แบบว่า น้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง น้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง ทำเท่าไหร่ให้เท่าไหร่มันก็ยัง ไม่พอ หาให้เท่าไหร่มีเท่าไหร่คือยังไม่พอ ยังไม่พอกับบริบทณตอนนี้ คือตอนนี้สภาพแวดล้อมของเราอาจจะมีความต้องการอะไรหลายๆอย่างเยอะ เราหาให้ไม่ทัน เราจัดการให้ไม่ทัน หรือ อาจจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นคนนัยยะเศร้า โรคซึมเศร้าหรือเปล่า ทุกอย่างมันก็ดีหมด ทุกอย่างมันก็พอทุกอย่างมีแต่ไม่พอ นั่นแสดงว่าเป็นโรคซึมเศร้าไหม เข้าสู่ภาวะนี้ไหม หรือเข้าสู่สภาวะแบบว่าน้อยเนื้อต่ำใจ ในสถานะของตัวเองไหม เอ่อ ยังดีไม่พอไหม อ่ะ ประมาณนี้ ทุกอย่างในเมื่อทุกอย่างมันพร้อม อ่า ครับผม ในเมื่อทุกอย่างมันพร้อม แต่ทำไมเราไม่พร้อม แต่ทำไมเราไม่พอใจ มันย้อนแย้งตัวเองนิดนึง และดูแบบ อารมณ์เรายัง อารมณ์เราสองขั้ว ฟีลมาเลยว่าเราอารมณ์เราสองขั้ว เหมือน เหมือนจะได้แต่ไม่ได้ เหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่ คือยึกยึกยักยักอะไรก็ไม่รู้นะครับ อืม เหมือนสองขั้ว เหมือนอารมณ์สองขั้ว ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน ตีรวนหมดเลย อืม ตีรวนหมดเลย ตีรวนหมดเลย วันพุธเกิดอะไรขึ้น จะเดินไปข้างหน้าก็ถอยหลัง คือมันย้อนแย้งตัวเอง เป็นคนบ้าไหม เป็นคนวิกลจริตไหม หรือเป็นคนจิตตกไหม หรือเป็นคนย้อนแย้งตัวเองไหม โรคซึมเศร้าหรือเปล่า ช่วยเช็ค เช็ค เช็คตัวเองก่อน ดูแปลกๆ หรือภาวะที่มันแบบเครียดจัด เครียดจัด จน ไม่รู้จะไปอะไร ไม่รู้จะเอายังไง คือทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วเนาะ เอ่อ เงินพร้อมงานพร้อมคนพร้อมทุกอย่างพร้อมผู้ช่วยพร้อม เอ่อ คนที่จะช่วยเราพร้อม แต่เรายังกระอึกกระอักอยู่อย่างเงี้ย มันก็อึกกระอักอยู่อย่างเงี้ย เอ๊ะ จะเอายังไง จะไปไหม อะไรยังไง อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย คืออะไรประมาณนี้แหละ ท่านสำรวจตัวเองก่อน แล้วตั้งสติดีๆนะ ตั้งสติดีๆนะ ว่าจะเอายังไง จะไปทางไหนนะครับผม ทุกอย่างมันกำลังจะไปดี ทุกอย่างจะแก้ไขไปในทิศทางที่โอเค ทุกอย่างบริบทตัวท่านอ่ะ มันกำลังฟื้นฟูไปในทิศทางที่เขย่งก้าวกระโดดดีมาก แต่ท่านอ่ะยังย้อนแย้งอยู่ ยังลักกระปิดลักกระเปิด เหมือนเทวดาไม่เปิดทางให้ท่านอ่ะ เห็นไหมเทวดายังสงสัยว่าท่านจะเอายังไงวะอะไรประมาณนี้ เทวดาไม่เปิดทางให้ท่าน เทวดาไม่ ไม่เข้าใจท่านว่าท่านจะเอายังไง อารมณ์เศร้ามันมาเยอะ โดนของมาไหมเช็คซิโดนใครทำอะไรมาไหมมันทำไมมันมันดีหมดเลยนะแต่ทำไมมันไปไม่ได้ ทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วแต่ทำไมมันไปไม่ได้นะครับผมทำยังไงดีเนาะลองซิทำอืมเห็นไหมฮะ โดนโดนโดนท่านโดนโดนของ โดนคุณไสย โดนของดำทำร้ายมาแน่นอนไปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นี่ไงฮะโดนทำร้ายมานะครับผมโดนทำลายโดนทำร้ายมา อืม โดนทำร้าย โดนคนใส่ของมาโดนคุณใส่มาสายมูมาเต็มๆเลย ทำบุญซิ นะครับผม สวดมนต์ไหว้พระหน่อยนึงเนาะขอให้ท่าน อืมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ สวดมนต์ไหว้พระแผ่บุญแผ่กุศล คือสวดมนต์ไหว้พระทำบุญแผ่ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เรารู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ไปให้หมด ส่งไปให้หมดให้กว้างไพศาลนะครับผม โอเค ไพ่แนะนำว่า ท่านอะ สวดมนต์คือสวดมนต์ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้คนที่ปองร้ายเราให้สรรพสัตว์ให้สรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ ที่มันทำร้ายเราเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะให้เขาไปรอบเนี้ยทำบุญส่งบุญให้เขาไป แล้วเราจะรู้สึกว่าปลอดภัยโล่งขึ้นเบาขึ้นรู้สึกว่าเออ ทุกอย่างหลายๆอย่างมันจะโฟลว์ขึ้นไม่ย้อนแย้งไม่ขัดกันเองไม่ ไม่อกอักไม่อึอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่ในอกอ่ะ อืมนะครับผม ลองดู ลองดูก่อน เป็นการแนะนำช่องที่หนึ่งนะครับผมส่วนถ้าท่านมีคนแนะนำที่ปรึกษาที่ชัดเจนที่เอ่อคิดว่าเออช่วยเหลือได้แนะนำได้ก็ให้ลองปรึกษากับท่านนั้นๆว่าอะไรยังไงลองดูนะครับผมการที่บางเราเราต้องดูคนคนนั้นด้วยนะไม่ใช่ว่า เออแล้วเดินเข้าไปหาดูๆนี่เป็นเหยื่อเขาอีกไหนจะตก เงินเสียเงินเสียทองให้เขาอีกไหนจะเอาชีวิตไปฝากไว้กับเขาอีกแล้วเขาก็ ทำร้ายเราซ้ำเติมเข้าไปอีกนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม ลองทำดูนะครับผมถ้าไม่ทำไม่เป็นไร อ่ะถ้าสมมติว่าท่านไปทำมาแล้วท่านแก้แล้วท่านน้อมรับคำคำชี้แนะ จากไพ่นี้แล้วถ้าท่านได้ทำแล้วเออ ทำเงินก็ได้เงินทำงานก็ได้เงิน ไม่ได้พูดผิดนะทำเงินก็ได้เงินทำงานก็ได้เงิน แล้วเราก็จะเปิดหูเปิดตาเหมือนประมาณว่าสมองเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม โล่งคิดนู่นคิดนี่เป็นคนช่างคิดเป็นคนสร้างสรรค์ เป็นคนใฝ่หาความรู้ต่อยอดตัวเองได้นั่นแหละ อารมณ์นั้นจะกลับมา อืมนะครับผมอารมณ์นั้นจะกลับมา แต่ เดี๋ยวนะ จากไพ่บอกว่า คนรักเก่าหรือเปล่าที่ทำให้เป็นแบบนี้ เจ็บมากเลยนะรอบเนี้ย เจ็บมากเลยนะท่านอะจะตายเลยนะ มีปัญหาเรื่องความรักแล้วเขาไม่พอใจเขาทำเขาทำเขาทำ เขาฆ่าเราหรือเปล่า เจ็บมาก หนักมาก อ่ะลองทำดู นะครับผม ลองนำคำวินิจลองนำคำแนะนำของไพ่นี้ไปปฏิบัติดูนะครับผมเผื่อว่าหนึ่งละความสบายใจสองก็ ก็เพื่อตอบสนองตัวเองนะครับผมถ้าไม่ทำไม่เป็นไรอันนี้ไม่ว่าการเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่คนที่ทำให้ท่านเป็นแบบนี้ก็คือคนรักเก่า อืมนะครับผม นะหนักมากเลยลองทำดูนะครับผมเผื่อว่า มันจะดีขึ้น นะครับผม อ่ะเผื่อว่ามันจะดีขึ้นและไพ่ก็ยืนยันว่ามันต้องดีขึ้น ครับ